อีกประเด็นหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กันคือเรื่องในส่วนของเรือน้ำมันเถื่อน3ลำสรุปว่ากลับถึงไทยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันช็อกมากกว่าเนี่ย มันมาแต่เรือ ส่วนน้ำมันเนี่ยมันดูดหายไปเกลี้ยงเลยแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปตั้งต้นจากคลิปตำรวจน้ำนะครับออกมาเผยแพร่วินาทีจับเรือน้ำมันเถื่อนที่อาจหาญหนีออกไปจาก ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปกันก่อนครับ
ไปหัวเรือไปหัวเรือไปหัวเรือ ไปหัวเรือไปหัวเรือเก็บหมาด้วย หมาเก็บหมา ไม่เป็นไรหมาไม่เป็นไรหมาไม่กัด ไปหัวเรือ ไปหัวเรือ ไปหัวเรือเก็บหมาด้วย ไปหัวเรือ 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 เร็วเร็ว ไปหัวเรือ ไปหัวเรือหมดเลยไปหัวเรือหมดเลย เรือเลย
ลิฟต์หนึ่งจากลิฟต์สองขอทราบสถานภาพกำลังพลของลิฟต์หนึ่งเปลี่ยน
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ เรือของกลางทั้ง 3 ลำก็ได้เดินทางมาถึงท่าตำรวจน้ำสงขลาอำเภอเมืองสงขลาเมื่อเวลาประมาณ 19:35 นาทีค่ะ แล้วก็มีลูกเรือนะคะทั้งหมด 8 คน แล้วก็มีสุนัขด้วย จากการตรวจสอบถังน้ำมันเบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบเรือกำไลเงินค่ะพบว่าน้ำมันนะคะเหลือแค่ก้นถัง ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบลำที่เหลือนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็ได้เข้าตรวจสอบซักประวัติผู้ต้องหาทั้ง 8 คนค่ะ เบื้องต้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเนี่ยสีของเรือนะคะ มันจะแตกต่างจากสีเดิมค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็มีสีรองพื้นนะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะก็มีการทาสีอย่างเร่งรีบ แล้วก็จะเห็นว่าบริเวณพื้นข้างในเนี่ยบางส่วนก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็คือยังทาไม่เสร็จเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรือนะคะไหวตัวแล้วก็พยายามที่จะหลบหนีมาค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมไชยยงค์ครับอยู่ในสายแล้วครับ
พี่ไชยยงค์คะเมื่อวานนี้ความคืบหน้าเรือน้ำมันเถื่อนทั้ง3ลำเทียบท่าที่สงขลาแล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เมื่อวานนะครับก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับเรือทั้ง3ลำก็เข้าเทียบท่าที่ ท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำกองกำกับ7อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยก็หลังจากที่เทียบท่าก็มีการควบคุมตัวของ ลูกเรือทั้ง8คนนะครับนำเข้าทำการควบคุมตัวที่สภ.เมืองสงขลานะครับเพื่อที่จะได้ทำการสอบสวนครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการตรวจรายละเอียดต่างๆนะครับส่วนตอนเช้าวันนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของชุดสถ.หรือศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับ เข้าดำเนินการทำการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานวัตถุพยานทั้งหมดในเรือทั้งสามลำนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่มีการดำเนินการกับเรือทั้ง3ลำหลังจากที่มีการเทียบท่าแล้วนะครับแล้วก็ตามที่ได้ปรากฏข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าเรือน้ำมันทั้งหมดนะครับน้ำมันเนี่ยครับถูกจำหน่ายจ่ายแจกไปหมดแล้วตามข่าวที่ปรากฏครับ
ครับพี่ไชยยงค์ไอ้300,000 ลิตรเนี่ย พอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่ามันเอาไปขายกันที่ไหนแล้วก็ ไอ้การจ่ายเงินเนี่ยมันพอจะเช็คเส้นทางเงินตามมาได้ไหมฮะ
ก็จากการที่คุย ในข่าววงในของชุดสืบสวนสอบสวนนะครับที่เขายังไม่ยอมแถลงข่าวถึง ผลการสอบสวนอย่างละเอียดให้กับผู้สื่อข่าวครับก็ทราบว่านะครับมีการขายน้ำมันทั้งหมดออกไปที่ท่าเรือในพื้นที่ของครับ จังหวัด ในพื้นที่ชายทะเลของ ประเทศกัมพูชานะครับแต่เขายังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นจังหวัดไหนนะครับของกัมพูชา
ครับ
ครับน้ำมันทั้งหมดนะครับตอนซื้อเนี่ยครับซื้อมาที่ลิตรละ12 บาทนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจก็จากการสืบสวนวงในนะครับก็ทราบว่าน้ำมันเนี่ยนะครับเอาไปขายให้กับ กลุ่มผู้ที่ อยู่ในขบวนการค้าน้ำมันเดียวกันในประเทศกัมพูชานะครับในราคาลิตรละ13 บาทนะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับน้ำมันเหล่านี้นะครับถ้าเอาไปขายแบบ ลักลอบหนีภาษีในประเทศกัมพูชานะครับก็ควรจะอยู่ที่ลิตรละ25 บาทไทยนะครับนะแต่เพราะเป็นน้ำมันโจรนะครับ ที่ลักลอบนำไปขายก็เลยขายได้ราคาแค่ลิตรละ13 บาทครับนะ
อันนี้ก็ในส่วนของเส้นทางละมันจะพอเช็คเส้นทางการเงินได้ไหมครับพี่ไชยยงค์ว่ามันจ่ายเงินกันยังไงโอนกันยังไงครับ
เข้าใจว่าเรื่องเส้นทางการเงินเองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เนื่องจากคดีนี้นะครับเราขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของประเทศกัมพูชาแค่ให้ช่วยเหลือจับกุมนะครับเรือและก็ผู้ต้องหาที่ทำการขโมยเรือ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในคดีออกไปนะครับแต่ทางตำรวจกัมพูชานะครับไม่ได้จับกุมนะครับและไม่ได้ทำคดีในส่วนของการที่เอาน้ำมันไปขายเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทางตำรวจไทยครับต้องการทราบเส้นทางการเงินนะครับก็จะต้องประสานไปยังตำรวจกัมพูชานะครับในจุดที่มีการซื้อขายน้ำมันแล้วก็ให้ตำรวจกัมพูชานะครับให้ความร่วมมือนะครับในการตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ซื้อน้ำมันจากเรือทั้ง3ลำถึงจะทราบเส้นทางการเงินครับ
ครับ ตามภาพที่ขึ้นหน้าจอคือมันมีเรือลำหนึ่งมันเปลี่ยนสีไปเป็นสีเขียวเท่ากับว่าเจตนาของมันจริงๆเนี่ยคือมันจะขโมยน้ำมันด้วยแล้วก็กะเรือเนี่ยก็มันก็จะเอาไปแปลงโฉมด้วยแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยเห็นว่าเขากดดันอย่างหนักก็เลยเปลี่ยนสีได้แค่ลำเดียวใช่ไหมครับพี่ไชยยงค์
ใช่ครับนะครับคือครั้งแรกเนี่ยครับ ในเจตนาในการขโมยเรือครั้งนี้ครับต้องการทั้งน้ำมันและต้องการนำเรือไปใช้ในกิจการค้าน้ำมันเถื่อนเหมือนเดิมนะครับก็เข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับคงจะไม่เข้าไปประสานงานกับทางประเทศกัมพูชานะครับเข้าใจกันว่าเรือเนี่ยเมื่อถูกขโมยไปนะครับก็คงจะจบแบบหลายๆครั้งแต่ครั้งนี้นะครับขณะที่กำลังแปลงโฉมเรือ จะแปลงโฉมทั้ง3ลำนะครับแต่ทำไม่สำเร็จนะฮะแปลงโฉมได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ทางฝ่ายของตำรวจน้ำนะครับทางฝ่ายสอบสวนกลางได้ไปประสานงานกับทางฝ่ายผู้บัญชาการตำรวจของประเทศกัมพูชาทำให้ประเทศกัมพูชานะครับไม่จับกุมแต่ใช้วิธีการผลักดันให้ออกจากประเทศกัมพูชานะครับซึ่งคดีนี้นะครับถ้าประเทศกัมพูชานะครับทำการจับกุมนะครับเรื่องก็จะ สามารถที่จะดำเนินการได้เรือกลับมาตั้งแต่ ก่อน2วันแล้วครับก่อนที่เรือเนี่ยครับจะหลบหนีออกมาแต่เพราะกัมพูชาครับเลือกที่จะใช้วิธีการผลักดันแทนการจับกุมนะครับทำให้เราเนี่ยครับต้องไปควบคุมเรือ
ครับ
กลับมาเองครับ
พี่ไชยยงค์คะจากภาพที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนะคะ จะเห็นว่าบนเรือเนี่ยมีสุนัขด้วย พี่ไชยยงค์พอจะทราบไหมคะว่าทำไมเขาต้องเลี้ยงสุนัขบนเรือประมงดัดแปลงคะ
ถามแล้วครับนะก็ได้ความว่าที่จำเป็นจะต้องเลี้ยงสุนัขเอาไว้ในเรือนะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นยามครับ
อืม
นะ โดยสุนัขเหล่านี้ครับเขาจะจำลูกเรือประจำเรือได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีใครแปลกปลอมเข้าไปบนเรือนะครับสุนัขเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการเห่าครับจะให้รู้ว่ามีคนแปลกหน้าบุกเข้าไปบนเรือหรือขึ้นไปบนเรือแต่ละลำนะครับก็หน้าที่ของสุนัขก็คือเลี้ยงไว้เพื่อทำหน้าที่ในการป้องกัน
อืม
คนแปลกหน้าขึ้นไปบนเรือทั้งสามลำครับ
พี่ไชยยงค์คะแล้วหลังจากนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการยังไงต่อไปบ้างคะ
ครับนะตำรวจครับจะต้องดำเนินคดีในการสืบสวนสอบสวนคนบนเรือนะครับเพื่อหารายละเอียดให้ได้ว่าในการ โจรกรรมเรือหรือขโมยเรือและน้ำมันครั้งนี้นะครับมีใครเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะครับเส้นทางในการหลบหนีทั้งหมดนะครับจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้ละเอียดนะครับว่าน้ำมันเนี่ยหลังจากหลบหนีไปแล้วทั้งเรือทั้งน้ำมันเนี่ยครับไปขึ้นที่ท่าเทียบเรือ จังหวัดใดท่าเทียบเรือชื่ออะไรนะครับและน้ำมันทั้งหมดขายให้กับใครนะครับเพราะเชื่อว่าคนที่เป็นไต้กงนะครับผู้บังคับเรือเนี่ยครับนายท้ายเรือจะต้องรู้ว่าแผนการทั้งหมดใครเป็นคนสั่งการนะครับส่วนลูกเรือครับอาจจะไม่รู้แต่นายท้ายเนี่ยครับต้องรู้เพราะเป็นผู้ที่ได้รับการสั่งการและประสานงานในการหลบหนีและก็ในการเข้าจอดเทียบท่ารวมทั้งในการนำน้ำมันไปขายและทำการดัดแปลงเรือนะครับหลังจากที่สืบสวนสอบสวนแล้วนะครับลูกเรือทั้งหมดนะครับก็จะต้องส่งกลับไปสอบสวนต่อที่กองปราบที่กรุงเทพครับเพื่อที่จะให้ได้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับในส่วนของเรือนะครับก็จะจอดไว้ยัง
อืม
ท่าเทียบเรือของกองกำกับ7ตำรวจน้ำสงขลาก่อนครับเพราะว่าเรือแต่ละลำนะครับตอนนี้ครับใช้งานมาเยอะไม่พร้อมที่จะนำกลับไปที่สัตหีบครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเสียหายกลางทางหรือไปเกิดเครื่องเสียหรือเกิดถูกพายุแล้วก็ล่มนะครับก็จะกลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับส่วนลูกเรือทั้งหมดนะครับจะต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มครับ นั่นก็คือแจ้งข้อหาในการร่วมกันโจรกรรมเรือนะครับซึ่งเป็นของกลางนะครับออกไป จาก สัตหีบนะครับนี่ก็คือลูกเรือทั้งหมดนอกจากข้อหาที่ถูกแจ้งที่สัตหีบแล้วมาถึงสงขลาก็จะมีข้อหาเพิ่มขึ้นอีกครับกลายเป็น2ข้อหาไปนะครับ
ไอ้ลูกเรือ8คนที่เป็นผู้ต้องหานี่เขาจะหิ้วเข้ากรุงเทพเข้ากองปราบวันนี้เลยไหมครับพี่ไชยยงค์
ครับเขาบอกว่ากำลังรอประสานเรื่องเครื่องบินอยู่ครับนะฮะถ้าหากว่าประสานได้เนี่ยก็จะนำเข้ากรุงเทพเลยนะครับ
อันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก่อนหน้านี้เนี่ยที่ลูกเรือเนี่ยมันมีต้องหลายคนใช่ไหม28คน เขามีเงินประกันตัวเนี่ยเราพอจะทราบไหมครับว่าใครเป็นคนออกเงินประกันตัวให้เขาลูกพี่เขาหรือเปล่าครับ
คนที่ออกเงินประกันตัวก็คือนายทุนนะครับ
ครับ
คือวันนี้ครับเราพูดแต่เสี่ยโจ้ซึ่งเป็น คนที่เป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่กลางทะเลนะครับซึ่งมีแทงเกอร์แต่เราไม่ได้พูดและไม่ได้ถามเจ้าที่ตำรวจเลยครับว่ากลุ่มขบวนการที่สัตหีบนะครับที่เป็นผู้ซื้อน้ำมันจากเสี่ยโจ้แล้วก็นำเรือเข้ามาแล้วก็ถูกจับกุมคือใครนะครับตรงนี้ครับคือกุญแจอีกดอกหนึ่งในการที่จะไขปัญหาในเรื่องของการสั่งการให้ขโมยเรือนะครับ
ครับ
เพราะเป็นการสั่งการผ่านคนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีครับไม่ใช่สั่งการโดยตรงมาจากเสี่ยโจ้มาถึงนายท้ายหรือมาถึงใต้กงหรือมาถึงลูกเรือให้ดำเนินการวางแผนในการที่จะขโมยเรือตรงนี้ครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่มีใครถามเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีใครถามถึง ไม่มีใครถามกับพี่เตานะครับ
ครับ
ว่ามีการสอบสวนถึงคนบนฝั่งที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นผู้ที่ ค้าน้ำมันร่วมกับเสี่ยโจ้และก็ซื้อน้ำมันทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะมาขึ้นที่ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเนี่ยคือใครนะครับ
ครับ
ซึ่งในการสอบสวนทางลับนะครับเรารู้เพียงแต่ว่าเมื่อผู้สื่อข่าวไม่ถามตำรวจก็ไม่ตอบนะครับ น้ำมันทั้งหมดทั้ง3ลำนะครับเป็นน้ำมันของผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ในพื้นที่ของตำบลประแสนั่นแหละครับนะฮะจังหวัดระยองนะครับ
อ๋อครับ
นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับสามารถที่จะสาวไปถึงผู้ที่เป็นคู่ค้ากับเสี่ยโจ้ที่อยู่บนฝั่งและก็เป็นผู้สั่งการทั้งหมดนะครับก็จะสามารถที่จะคลี่คลายคดีในการโจรกรรมน้ำมันและเรือในครั้งนี้ได้ครับนะครับ
อืมใช่อย่างที่พี่ไชยยงค์ว่าแหละว่าถ้า มันจะ จับแค่ลูกเรือเนี่ยมันก็จะจบแค่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดคนสั่งการไม่จับเนี่ยท้ายสุดมันก็จะสั่งได้เรื่อยๆเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้น
ใช่ครับ
ภาพสุนัขกับตอนตำรวจจับหน่อยนะครับคือพี่ไชยยงค์มีแฟนรายการเขาฝากถามนี้ครับว่าถ้าหิ้ว ผู้ต้องหาทั้ง8คนเนี่ย เข้ากรุงเทพ ในส่วนของน้องหมาหรือว่าสุนัขเนี่ยมันจะเป็นของกลางในคดีหรือว่ามันใครจะต้องรับหน้าที่ไปดูแลต่อครับ
ก็น่าจะเป็นตำรวจนะครับเพราะว่าไม่มีเจ้าของแล้วล่ะครับเพราะว่าเจ้าของถูกจับกุมแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับหน้าที่ดูแลสุนัขทั้ง3ตัวเนี่ยเข้าเป็นหน้าที่ของตำรวจน้ำสงขลาที่จะต้องให้ข้าวให้น้ำนะครับจนกว่าจะมีเจ้าของใหม่นะครับเพราะวันนี้นะครับคดีนี้แปลกมากนะครับผมเองก็มองว่าตำรวจนะครับไม่ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวทั้งหมดครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ในผลการสืบสวนสอบสวนนะครับเรือถูกจับไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่รู้ว่าเรือทั้ง3ลำเนี่ยเป็นของใคร
ครับ ครับ
นะครับเรือทั้ง3ลำนี้เป็นเรือสัญชาติไทยครับนะครับวิ่งเข้าออกในการขนถ่ายน้ำมันเถื่อนกลางทะเลกับพื้นที่ของภาคตะวันออกอยู่เป็นประจำนะครับในรายงานการสืบสวนทางลับเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับเรารู้นะครับว่าเรือทั้ง3ลำครับเป็นเรือที่บรรทุกขนถ่ายน้ำมันเถื่อนจากทะเลขึ้นฝั่งอยู่ตลอดนะครับในพื้นที่ของ จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีครับเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำซึ่งรับผิดชอบในน่านน้ำในภาคตะวันออกนะครับและรวมทั้งศรชลด้วยที่จะไม่รู้ว่าเรือทั้ง3ลำเนี่ยครับเป็นของใครนะครับเพราะเจ้าของอยู่ในบนบกนี่แหละครับและก็ทำธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนกับเสี่ยโจ้อยู่นะครับแต่วันนี้เมื่อถามถึงประเด็นนี้ตำรวจจะบอกว่ายังไม่มีเจ้าของมารับผิดเรื่องว่าเป็นเจ้าของเรือและเป็นเจ้าของน้ำมันไอ้เรื่องเป็นเจ้าของน้ำมันนะครับตัดออกไปได้ไม่มีใครมารับหรอกครับแต่เจ้าของเรือครับมันมีหลักฐานให้สืบค้นนะครับว่าเรือทั้ง3ลำนี้ครับมันจดทะเบียนเมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็ยกเลิกในการทำประมงเมื่อไหร่ครับมันมีที่มาที่ไปและมันมีบัญชีควบคุมเรือครับสามารถหาได้จากสมาคมประมงของ
ครับ
จังหวัดในภาคตะวันออกครับ
อ่ะเดี๋ยวเรารอตามกันต่อไปแต่ว่าที่พี่ไชยยงค์ว่าแหละว่าเขาเลี้ยงสุนัขไว้บนเรือเพื่อ รักษาความปลอดภัยแต่ผมดูว่าดูทรงมันเหมือนว่ามันจะไม่รักษาความปลอดภัยเลยนะเพราะว่า ไอ้ลูกเรือโดนจับมันนั่งเฉยเลยนะพี่ไชยยงค์ มันไม่ทำอะไรคนอื่นเลย ดูดิพี่ไชยยงค์
ก็คือหนึ่งนะครับมันจะเป็นศัตรูกับเฉพาะคนแปลกหน้าที่บุกขึ้นเรือครับนะฮะ
นี่ ตำรวจบุกขึ้นเต็มเลยพี่
แต่สำหรับลูกเรือเนี่ยครับมันก็คงจะหลังจากถูกจับกุมเนี่ยมันเองก็คงจะรู้ชะตากรรมตามสัญชาตญาณของมันนะครับว่าเจ้านายมันนะครับถูกจับกุมแล้วนะครับมันก็คงจะต้องหาเจ้านายใหม่อะครับมันก็เลยไม่แสดงอาการดุร้ายไม่แสดงอาการเห่าใครเลยครับ
<laughs> เออ เออไว้ยมันก็เหมือนในนี่เลยนะเหมือนการเมืองไงนะ อ่ะ